สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่า
วันนี้ดิฉันและเด็กๆนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวกันที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอยุธยาค่ะ นั่นก็คือสวนสัตว์นะคะ ชื่อว่าศรีอยุธยา ไลอ้อน ปาร์คนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะ อยู่ทางเข้านะคะ ทางเข้าเดียวกับวัดหลวงปู่รวยเลยค่ะ วัดตะโกนะคะ คุณขา ขับตรงเข้ามาค่ะ ก็จะเจอสวนสัตว์เลยนะคะ ศรีอยุธยา ไลอ้อน ปาร์คค่ะ อยู่ซ้ายมือนะคะ เลี้ยวเข้ามาค่ะ มีที่จอดรถมากมายนะคะคุณขา มองเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบล็อบบี้เลยค่ะคุณขา ดิฉันก็คิดอู้ทำไมมันสวยงามโอโถงอะไรขนาดนี้คะคุณขา ข้างซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบมีขายไอติมขายน้ำอะไรอย่างงี้ค่ะ สำหรับให้ทุกคนได้พัก พักผ่อนนะคะ หลังจากที่เดินทางกันมาค่ะ ฝั่งขวานะคะ ก็จะขายตั๋วเข้าชมค่ะคุณขา ตั๋วที่นี่ราคาดีงามมากค่ะคุณขา ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทค่ะ เด็กอายุ สิบสอง ปีลงมานะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีเด็กนะคะที่สูงน้อยกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรนี่เข้าชมฟรีค่ะคุณขา เดินผ่านมาก็จะมีร้านขายของที่ระทึก เอ้ย ของที่ระลึกค่ะคุณขา ก็คือซื้อหากันได้ค่ะ คุณแม่พยายามเดินเร็วมากค่ะตรงนี้ค่ะ กลัวโดนป้ายยาและเสียตังค์เนาะ อ่ะ เราก็เดินเข้าไปค่ะคุณขา เขาจะพนักงานเขาก็จะดูว่าตั๋วครบไหมอะไรไหมนะคะ เดินเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ การจัดสงจัดสวนการดีไซน์ที่นี่ดีงามพระรามแปดเก้าสิบเลยค่ะคุณขา เดินต่อไป อุ๊ยตายแล้ว เจอเบลล่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ที่นี่ฉันเองค่ะ เราก็เดินดูค่ะ เดินเข้าไปเนี่ยซ้ายมือนะคะ จะเหมือนเป็น เอ้ย เห็นหัวพี่ยีราฟนะ เด็กๆก็ อู้ ตื่นเต้นค่ะ จะไปหาพี่ยีราฟค่ะคุณขา เราก็รีบเดินเลยค่ะ ข้างๆตรงกรงพี่ยีราฟเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือน เอ่อ เป็ด ห่าน หงส์ ประมาณเนี้ยค่ะ คุณขา ใครรู้จักก็บอกทีนะคะ <laughs> เดินขึ้นไปเลยค่ะคุณขา เดินขึ้นไปค่ะ เราก็จะพบกับกรงพี่ยีราฟค่ะ จริงๆมันก็เป็นเหมือนแบบที่อยู่ของพี่ยีราฟค่ะ มันไม่ได้เป็นลักษณะเป็นกรงหรอกคุณขา โอ้ เห็นไหมคะ สถานที่เขากว้างขวางมากค่ะคุณขา และยีราฟที่นี่คือดูสะอาดสะอ้านค่ะ โอ้ ดูสิคะ เป็นมิตรมาก ยีราฟ น้องยีราฟ ดูสิคะ น้องยาดาก็อยากจะให้แครอทนาง ที่นี่เขาก็จะมี อ่า ผักนะคะ ผลไม้ในบริการตะกร้าละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณขา เราก็ซื้อให้เด็กๆให้นะคะ พี่ยีราฟก็อร่อยสิคะคุณขา เห็นไหมคะ มัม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  อร่อยมากค่ะคุณขา ยีราฟที่นี่เป็นมิตรมากค่ะ ดิฉันไม่ได้ยินมันบ่นหรือมันว่าอะไรเลยค่ะ มันก็คืออ้าปากกินอย่างเดียว อ่ะ เห็นไหมคะ คุณพ่อก็อยากจะป้อนบ้างอะไรบ้างนะคะ อื ยีราฟที่นี่ฉลาดนะคะคุณ เพราะว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยที่เขามีผักหรือผลไม้เนี่ย มันก็จะยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ มันรู้ค่ะว่ามันจะได้กินแน่นอน อะ ลักษณะคล้ายๆเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ อะ อ้าปากกินไปแล้วค่ะ อืม คุณพ่อก็มาช่วยป้อนเด็กๆดูแบบกล้าๆกลัวๆ คุณพ่อบอกนี่ไงลูกป้อนแบบนี้ลูกป้อนข้างๆนะ ข้างๆเนี่ยวิธีการข้างๆเข้าปาก ถ้าไปข้างหน้ามันก็จะแลบลิ้นแหลกยาวมาก เพราะฉะนั้นเราต้องป้อนเข้าไปทางข้างๆมัน มันก็จะกินแบบง่าย อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆก็ป้อนกันใหญ่เลยค่ะ อืม เริ่ม เริ่มชินแล้ว เริ่มชินแล้ว อ่ะ เห็นไหมคะ ป้อนแล้ว อ่ะ น้องลียาก็เกิดความแบบ เอ้ย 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 กลัว อ่ะ พ่อบอกช่วยมาลูกมา อืม ยีราฟบอกอร่อยมากเลย อ่ะ อืม อ่ำ อ่ำ ยำ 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 อร่อยมาก ลิ้นยีราฟเห็นไหมคะทุกคน ลิ้นยีราฟเป็นสีนี้ ดิฉันก็เพิ่งจะสังเกตแบบใกล้ๆ นางมีความสีแบบสีออกดำๆเทาๆ ม่วงๆ ตุ่นๆ อ่ะ แบบนั้นนะคะ ลิ้นยาวทีเดียวเชียวค่ะ ยีราฟที่นี่ไม่ได้ตัวเตี้ยนะคะคุณตัวสูงค่ะ แต่ว่าเขามีความแบบทำให้เราเดินขึ้นมาแล้วก็แบบอยู่ตรงประมาณหัวยีราฟเลยจะได้แบบป้อนอาหารได้ง่ายอะไรแบบนี้ ยีราฟก็ไม่ต้องก้ม คนก็ไม่ต้องเขย่ง อ่ะ แบบนั้นดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ อืม น้องยีราฟก็จะแบบแลบลิ้นมา ป้อนมาเลย ป้อนมาเลย เราพร้อม ยังกินได้อยู่ อ่ะ พี่ลียาก็กล้าๆกลัวๆ อืม น้องยดาก็กล้าๆกลัวๆ โอ้ตายแล้ว อืม สนุกสนานค่ะ เราอยู่ตรงยีราฟเนี่ยค่อนข้างนานนะคะคุณขา บอกเลยค่ะว่าดีงาม คือใครที่ยังไม่มาคือต้องมานะคะ มันเป็นแบบประสบการณ์ต้องค่ะคุณขา อืม เห็นไหมคะ คุณพ่อบอกว่าใกล้หมดแล้ว เอาให้มันกินทั้งตะกร้าเลย อ่ะ เราก็เดินลงมาค่ะ เดินลงมานะคะ ก็จะเจอเป็นอ่างล้างมือค่ะ แล้วก็ล้างมืออะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่นี่เขามีจุดล้างมือเยอะมาก สถานที่กว้างขวางไม่แออัดค่ะ แล้วก็จะมีป้ายบอกนะคะ อู้ มีสัตว์หลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูทั้งหมดเลยค่ะคุณขา นี้สิ่งต่อไปนะคะที่เรามาดูกันก็คือ สิงโตเสือและไลเกอร์ ว้าว เดินเข้ามาแล้วค่ะคุณขา เดินเข้ามาแล้ว ถ้าหากว่าใครจะถ่ายรูปกับน้องนะคะ ก็คือ สองร้อย บาทค่ะ อืม แต่ว่ากลัวนะคะ อันนี้กลัวก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่าย กลัวสิงโตเหรอ ไม่ใช่ กลัวเสียตังค์ ไม่ใช่คุณ ก็คือกลัว มีความกลัวนะ อืม น้องเขาก็จะแบบมีคนดูแล แล้วก็มีแบบมีโซ่ผูกตรงคออยู่นะ ก็ไม่ต้องกลัวใครที่จะเข้าไปถ่ายรูปนะ แต่ถามว่าแม่นั่นกลัวไหม แม่นั่นกลัว คือเป็นคนขี้กลัว นี่เราชอบตัวนี้นอนมากเลยอ่ะ มันนอนแบบ มันนอนอ้าขา มีความแบบ มีความแบบโชว์สุดฤทธิ์อ่ะ เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ รอเป้ามาก บอกเลย คืออากาศวันที่ไปเนี่ยค่อนข้างจะร้อนนะ โอ้ แต่ก็คือนางก็คงจะร้อนแหละ นางก็เลยนอนอ้าฉีกขาขนาดนั้น เด็กๆก็ดูแล ที่นี่เขามีไลเกอร์ด้วยนะคะ คุณขาเกิดมาดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ เป็นสิงโตผสมกับเสือค่ะ อืม เด็กๆก็ดูกันอะนะคะ ก็มีสิงโตขาวมีอะไรมากมาย โดยมากมันก็จะหลับอยู่ด้วยสภาพอากาศอย่างที่บอกเนาะ อืม พอออกมาจากกรงสิงโตกรงเสือกรงไลเกอร์ แล้วก็จะเจอเป็นม้าแคระค่ะคุณขา ม้าแคระที่นี่ก็ม้าแคระสมชื่อค่ะ เด็กๆสามารถที่จะขี่ม้าแคระแล้วก็วิ่งวนไปรอบๆได้นะคะ แต่โดยว่าเราเนี่ยจะรีบไปดูการแสดงโชว์ช้างค่ะคุณขา ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีโชว์สัตว์ให้ชมฟรีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ช้าง โชว์ลิง อุรังอุตังนะคะ จะมีวันละสี่รอบค่ะ สิบโมงครึ่ง เที่ยง บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็บ่ายสามค่ะ โอ้ย เห็นไหมคะ ต่อตอนนี้นะคะที่ฉันเห็นเด็กๆ เจอเบิร์ดโดมค่ะวิ่งไปแล้วค่ะคุณขาค่ะยังไงก็ฝากชม อี พี ที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า ด้วยนะคะ ยังไงจะเล่าให้ทั่วเลยค่ะคุณขา ขอบคุณค่ะ